ไม่ร้อน
ไม่ร้อนฝึกมา
อ๋อเก่งไม่ร้อน
เขาฝึกมาไม่ร้อน
อ๋อเก่งไม่ร้อน
ไม่ร้อนฝึกมา
โอ้เก่งนะ ไม่ร้อนด้วย เออไม่ร้อน
ฝึกมา
เก่งไม่ร้อนเลยอ่ะอ๋อเขาเก่งเนี่ยมาร้านเนี่ยมันต้องอย่างนี้ทิศ
ไม่ร้อน ครับผม
ไม่ร้อน
ฝึกมาไม่ร้อน
ไม่ร้อน ไม่ร้อน
เอาร้อน ดูโชว์วิทยากลของผมไหมฮะ
มีเหรอ
มาจากต่างประเทศ
แม่มากรุงธนคอมเพล็กซ์นี่ไม่ผิดหวังเลยขอเขาดูเขาดูเขาดู
พบกับชุดนิ้วไฟ
โอ้โห โอ้โหลายเว้ย สองนิ้วเนี่ยสองนิ้ว โอ้โหเก่งเว้ย สามนิ้ว สี่นิ้วเว้ยสี่นิ้ว กลัวสิท่า
คนอย่างผมไม่เหลือกลัว
อ่า
ผู้หญิงยังต่อยมาแล้ว
โอ้โห เก่งเว้ยต่อยผู้หญิงได้
ชายต่อยผู้ชายหน้าตัวเมีย ชายต่อยผู้หญิงชายชากรี
อืมนึกว่าจังไรแต่หน้าจิตใจมันก็เหี้ยหนักเข้าไปอีกนะ ต่อยก็ทำไมเราผู้ยงผู้หญิงอ๋อนี่หน้า หน้าเนี่ยเขาไม่ให้ขึ้นเกาะสีชัง <laughs> ทำไมอ่ะมันเหมือนแมงกินมะพร้าวเลยครับ สี่นิ้วสี่นิ้ว อืม
แหมโซกเชียนะ
อืม แล้วหน้ามันเดายากไม่รู้ว่าร้อนหรือเย็นนะนะ ผมจะสงสารมันตรงไหนก็เดาอารมณ์ไม่ถูก โอ้ขนาดไปภูกระดึงนะหนาวงักเลยมันก็หน้าอย่างเงี้ย นี่ตัก ตั้งแต่เล็กยันโตนะพี่ป้าน้าอาไม่เคยอุ้มมันเลยนะ
เพราะอะไรพี่โน๊ต
ก็เวลามันนอนอยู่เหมือนงูเห่าแผ่แม่แบ้ไงก็ไม่รู้ มีอะไรไอ้ทิศมีมานั่งนั่งคุยเออ
ชุดนี้มาจากเมืองนอกแท้ๆเลย
มีมี เมืองนอก จริงหรือเปล่า
ฮะพูดภาษาไทยไม่ได้
อ่าครับครับ
ถุงมือไฟ
โอ้โอ้ยไม่ใช่อย่างไอ้เมื่อกี้นี่นะ
ไม่ใช่ฮะดูฮะดูชุดนี้ตื่นเต้นมากเฮีย
โอ้เก่งไว้ไม่ร้อน
ไม่ร้อน
โอ้ไม่ร้อน
ไม่ร้อน
เก่ง ไม่ร้อน
ไม่ร้อนฝึกมา
อ๋อเก่งไม่ร้อน
เขาฝึกมาไม่ร้อน
อ๋อเก่งไม่ร้อน
ไม่ร้อนฝึกมา
โอ้เก่งนะ ไม่ร้อนด้วย เออไม่ร้อน
ฝึกมา
เก่งไม่ร้อนเลยอ่ะอ๋อเขาเก่งเนี่ยมาร้านมันต้องอย่างนี้ทิศ
ไม่ร้อน ครับผม
ไม่ร้อน
ฝึกมาไม่ร้อน
ไม่ร้อน เก่ง เก่งเว้ย ไม่ร้อน
โอ้ร้อน อยู่รู้ได้ยังไงไม่ร้อนอ่ะ
ก็เห็นยิ้ม
ยิ้มที่ไหนหน้าเยขนาดนี้แล้ว
นี่ใช่อีกคนไข่ใหญ่เมื่อกี้เปล่าเนี่ย
คนละคน
เป็นญาติเป็นญาติกันเลย
ผมไม่รู้จักแล้วผมเพิ่งมาจากเมืองนอก
อ๋อนี่ไม่ใช่คนไทย
ผมมีเชื่อ
เอา
เช็คบิลนะครับ
ไป
พนักงานมีเชื้อ
เฮ้ย ไม่ใช่เชื้อโรค
เชื้ออะไรฮะ
คุณพ่อผมเป็นฝรั่ง
คุณแม่
อ๋อ
มะม่วง
มะม่วง
แล้วตา
มันแก้ว
มันแก้ว
ยาย
ทำพริกกับเกลือ
ทับพริกกาเกลือ
ตัวแก
เข็นขาย
เข็นขาย
เอาทำไมพี่โน้ตรู้
ก็รู้มันเล่นอยู่ด้วยกันทุกมุกจำได้หมด
ชุดนี้ยังไม่เท่าไหร่ดูชุดนี้เสีย
มีอีกเหรอ
โอ้ชุดนี้ตื่นเต้นมาก
ครับครับครับ
เดี๋ยวดูนะเสียดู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 ชุดนี้ดู เสียรู้จักไหมฮะว่าอะไร
อ๋อไขควง
ไขควงกับค้อน
คอนขวับ
เดี๋ยวนักแสดงของเราจะเอาไขควงแทงเข้าไปในรูจมูกแล้วตอกตามด้วยค้อนให้มิดด้ำเลยครับ
ตลก ตลกแล้วตลกแล้ว
เรื่องจริงฮะ
ไหนดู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  อ่าอ่า อ่าถ้าหดไม่ได้เชื่อ
แทงนะ
แทงเข้าไปในจมูกเลยเหรอฮะ
แทงเข้าไปในรูจมูกแล้วตอกตามด้วยค้อนโผล่มาเฉพาะด้ำเขียวๆดูนะฮะดูความสามารถของนักแสดงผมนะฮะตอกตามด้วยค้อนฮะโผล่มาเฉพาะด้ำเขียวๆนะฮะใช้ไขควงแทงเข้าไปในรูจมูกแล้วโผล่มาเฉพาะด้ำเขียวๆโผล่มาเฉพาะด้ำเขียวๆดูนะครับแต่ไม่ใช่อันเมื่อตะกี้คืออันนี้นะครับ
อืม เหรอฮะ ให้กูเก่งซะเยี่ยวเหนียวเก่งมาก และทำความเข้าใจกันหนูๆน้องๆที่เช่าวิดีโอชุดนี้ไปไอ้อย่างเราเอาเอาน้ำมันจุดนิ้วกันแล้วจุดนะหลานๆอย่าไปทำเป็นตัวอย่างนะเพราะมันร้อน
ร้อน
อย่างพวกน้าเนี่ย อายุเยอะแล้ว
อ๋อ
ถ้าคนอายุเกินยี่สิบไปทำจะไม่ร้อน
ครับ
อ่าถ้าเด็กๆเล็กๆอย่าไปทำนะลูกนะอ่ามันจะร้อน ไอ้ถุงมือไฟนี่ก็อย่าไปทำเล่นนะฮะถ้าอยากจุดก็เวลาพ่อนอนหลับก็เผาขาพ่อเล่นนะ เอ้นี่เตือนหรือยุเนี่ย
ร้อนนะสิ
อ่าอย่าไปเล่นกับไฟจะทำอันตรายให้กับบ้านเราเป็นเด็กอย่าไปเปิดเตากงเตาแก๊สเล่นอันตราย
มีอีกชุดหนึ่งฮะ
มีอีกละ
โอ้ชุดนี้
อ่าขอดูอ่าขอดูหน่อยสวยงาม
สวยงามมาก ดูโชว์ชุดนี้ครับ
ชุดไหนครับ ชุดเนี้ย อ๋อชุดไหน
ชุดกินบุหรี่ฮะ
อ่านี่อะไรฮะ
อ้าว
ปืนเหรอครับ
ปืน
อ่า ชุดนี้ชุดนี้ เขาจะทำอะไรครับเนี่ย
เขาจะเอาปืนยิงลูกโป่งดูความแม่นยำของเขาฮะ
แล้วฮะเต้นสวยในคนนี้ อ่า โอ้โหเก่งโอ้โห ตีตีลังแตนได้ไหมฮะ
ลังกา
เอ่อตีลังกาได้ไหมครับ
ได้ฮะได้ได้
อ่า ประชาชนเริ่มจับได้แล้วครับ <laughs> วุบ โอ้โหเก่งอีกใบอีกใบอีกใบอ่า ยัง อ้าวชิบหายแตกก่อนยิงเว้ย
อ้าว
ไม่ยิงอ่ะ
ยังไม่ได้ยิงเลยทำไมแต่วะ
กูเห็นมึงเต้นตกใจเป๊กตามแตกเลย
ไอ้นั่นบอกไอ้นั่นบอกทำไมไม่ยิงไอ้ตัวแรกบอกยิงอะไร ยิงลูกโป่ง อีตุ่นเลย ตั้งแต่ล่อเมียในครัวนี่บ้าๆบอๆแล้ว
ไปก่อน
โชคดีฮะ
ท่านจะได้รับความสนุกสนานแบบนี้ทางช่อง Right Comedy ของเราเท่านั้นนะครับ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบกับความสนุกสนานนะครับ อย่าลืมนะครับผมเข้ามากดติดตามนะครับ
และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปเด็ดๆคลิปใหม่ๆคลิปดีๆกดไลค์กดรัวรัวรัวกดกดกด